เลย ล้างมือข้าวเราเอาน้ำเกลือ เอาเกลือใส่ ยังสิบ่คาว โล3 ขีด ต้องใส่น้ำเกลือล้างมันถึงจะบ่คาว มันบ่พอบ่เพื่อนๆเกลือบ่พอ ต้องใส่อีกก็ได้ สมุทรสาครบ่อึดเกลือ สมุทรสาครมันไม่อุดมันบ่ แล้วก็ล้างน้ำเปล่า ล้างเกลือเสร็จก็ล้างน้ำเปล่า เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆล้างน้ำเกลือ น้ำเกลือก็พอแล้วนะครับหมักด้วยผงกะหรี่ เอามาลงมือกันเลยครับผม สามเกลือใส่ กระเทียม รากผักชี รากผักชี พริกไทยใส่พริกไทยนะ พริกไทยเม็ด สามเกลือใส่ แล้วก็โขลก ครับนะ ตะไคร้2 หัว ตะไคร้ผม ดับคาวเด้อตะไคร้ ขาดบ่ได้ตะไคร้ มักขายนี่สุดยอดเลยเพื่อนๆ ที่เด็ดมันอยู่ที่ผงกะหรี่ หมักด้วยผงกะหรี่ ใส่ประมาณนั้น ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊ว น้ำตาลนิดหน่อย ไผมักหวานก็ใส่ไป ไผบ่มักหวานก็ใส่นิดเดียวพอ ผงกะหรี่ สอง ปลาดุกหมักผงกะหรี่ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมเพิ่มอีกหน่อย เรียบร้อย ตัวปลาดุก ปลาดุก ราดไปเลยนะ ใส่หมดทุก หมักทิ้งไว้ บ่มีถุงมือแล้ว ถุงมือมันหมดเพื่อนๆ หมัก สิหอมผงกะหรี่ ผงกะหรี่ใส่สองหรือสามก็ได้นะครับ น้ำตาล ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโฉนด 1 ช้อนโต๊ะ ผู้ใดบ่มักหวานเอาครึ่ง แต่ผมถ้ามาก็ใส่ 3 ไปเลย มันหอม โอ้ 3 ช้อนเนี่ย ถ้าคนบ่มักใส่พอมันหอมก็ได้อีกช้อน 2 ช้อน ถ้ามักก็ 3 ไปเลย โอเค ก็เสียบ นี่นะ ก่อไฟแล้ว เสียบประมาณนี้ เสียบ หอมผงกะหรี่ หมักเสร็จแล้วก็หมักไว้ เสียบ ย่างมา ขาย ถ้าย่างขายต้องเติมสีอาหารอีกหน่อย กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี มานี่ต้องย่างไฟอ่อนๆ โอ้ เพื่อนๆ สวยงามมากเลยครับ ชุดสอง ข้าแต่เบิ่งไฟไหม้เลยชุดแรก สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ เหลืองน่ากินครับ น่ารับประทานครับเพื่อนๆ โอ้ มาเด้อกินข้าวนำกันครับ ต้องย่างไฟอ่อนๆ ค่อยให้มันเหลือง สุดยอด พอดีเลย สุดที่รักเลิกงานมากินข้าว เสร็จแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตายอดนะครับเด้อเสร็จแล้วครับ
หนูจะขายเนี่ยหนูต้องไป ก็ต้องติดต่อกับที่ร้านเขาอะว่าเราซื้อ
มาเด้อมากินนำกัน มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตายอดนะครับเด้อ
ถ้าเราจะซื้อ 100 โลเนี่ย จะเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยเขาจะ
ตายอดพาแซ่บครับผม
ส่งให้เองเลย
น่ารับประทานไหมครับผม
ใช
ปลาดุกย่าง
่
หมักผงกะหรี่
อ่า
ขอบคุณครับที่
เพราะว่าถ้าไอ้นี่เราต้อง
ติดตามรับชม จนจบตลอดมาครับผม
ทำเพราะว่ามันเยอะอะเราซื้อเยอะนะเราส่งแบบที่เหมือนที่แม่ส่งไปให้หนูอะไม่ไหว
คลิปหน้าถ้ามีคลิปดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับจะได้ติดตาม
ใช่มันแพงค่าส่ง
ผลงานของตายอดพาแซ่บ
ของ
ครับผมบ๊ายบาย